โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้ผมจะมารีวิวรหัสนี้กันนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยกำลังจะตัดสินใจขายอยู่นะ เออ ก็มารีวิวให้ทุกคนดูว่าทุกคนเนี่ยประเมินว่าแบบราคามันเท่าไหร่อะไรยังไงเผื่อคอมเมนต์ไหนถูกใจผมเนี่ยก็อาจจะปล่อยให้คนนั้นเลยนะครับ อืมเดี๋ยวจะ contact ไปเลยนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันในแต่งตัวกันเลยดีกว่านะทุกคน ก็มีกล้ามทองนะครับ แล้วก็มีชุดตามนี้เลยที่ทุกคนเห็นนะครับ ผมก็จะเลื่อนไปเนาะ อันนี้แรหรือเปล่าไม่รู้นะ ผมก็จะเลื่อนให้ทุกคนดูนะครับว่ามีชุดอะไรบ้างนะ จะพยายามเลื่อนช้าๆเนาะ มีชุดกระต่ายด้วยนะทุกคน ชุดเต็มเนี่ยก็จะมีฉลามแมคลาเรนแล้วก็หมีขาวนะทุกคน หัวมีอยู่ร้อยยี่สิบสองนะครับ มีหัวขาวด้วย แล้วก็ตามนี้เลย ผมจะเลื่อนให้ทุกคนดูนะทุกคน นี่นี่ประมาณนี้นะครับ มีเวนอมด้วย มาดูในส่วนของหน้าดีกว่านะครับ ก็มีอยู่หกสิบแปดนะ ก็มีประมาณนี้เลยนะครับ มีหัวเวนอมนะ แล้วก็มีหัวแมคลาเรน มีตัวตลกนั้นด้วย แล้วก็หัวกระต่ายก็มีนะครับ อืม ประมาณนี้ มีหัวนี้ด้วย เรียกว่าอะไรนะ จันเจอร์แมน แล้วก็มีหัวฟักทองนะครับ อืม ประมาณนี้ ลาย paint มีอยู่สามสิบห้านะทุกคนก็ได้อยู่แหละมั้ง มันก็พร้อมเล่นนะทุกคน คือแบบใครซื้อไปก็พร้อมเล่นน่ะ ก็ประมาณนี้ครับผม เสื้อเนี่ยมีอยู่สองร้อยเจ็ดสิบสองนะครับ ก็ตามนี้เลยมีเสื้อบอลด้วยนะ แต่กล้ามทองอ่ะ กล้ามทองก็ตัวเสียตังค์อยู่นะ ผมก็เลื่อนให้ทุกคนดูนะ ทุกคนก็ทุกคนก็ดูเอาเลยละกัน ผมก็ไม่ได้รู้อะไรมากขนาดนั้นว่าแบบชุดไหนหรืออะไรยังไงที่คนเขาอยากได้กันนะทุกคนก็ ทุกคนก็ดูเอาละกัน อันนี้แรหรือเปล่า ผมจำได้ว่าน่าจะเป็นกระแสอยู่ช่วงหนึ่งหรือเปล่าอันนี้ อ่า ก็ใครเป็นผู้ดูก็ดูเอาเลยนะครับ ผมไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ ก็ต้องขออภัยในส่วนนี้จริงๆ ซึ่งผมว่ารหัสนี้เนี่ย ไอ้นี่ด้วยนะ เน้นชุดมากกว่า skin ปืน อะไรประมาณนี้ มีเสื้ออินฟินิกด้วย อ่า เซ็ตขาวก็มีนะชุดเนี้ย เออ ใครอยาก ใครอยากเป็นแบบหนุ่มเซ็ตขาวอะไรเงี้ย ชุดรหัสนี้ก็แบบมีให้นะ เกงหมูเด้ง อะไรประมาณนี้นะครับ รองเท้าก็มีแบบนี้แหละ ประมาณนี้แหละ มันก็ไม่รู้ดิ มันไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่หรอก มีอีกทีก็น่าจะเป็นพวก skin ปืน พวกท่าอะไรเงี้ย กระเป๋ามีอยู่หกสิบสามนะครับ กล่องศพมีอยู่ห้าสิบสี่ ไม่รู้ว่าอันไหนมันคนเขานิยมกันอะ คือผมก็มองว่ามันก็ใช้ได้หมดแหละ Airboard มีหกแปดนะทุกคน ก็ประมาณนี้สำหรับคอลเลกชัน ท่าทางมีอยู่สามสิบนะ ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ก็มีท่า rare อยู่อันเนี้ยผมว่า rare อยู่ คือไม่ได้ rare คือแบบอาจจะเป็นแบบทางผู้เล่นเก่าอะไรเงี้ยอ่า ที่เหลือก็ประมาณนี้ครับผม ถ้าเปิดตัวเนี่ยมีอยู่สองท่านะครับ ท่าแรกก็จะเป็นท่านี้ และท่าที่สองก็จะเป็น Tornado skill พิเศษไม่มีอะไรเลยนะครับ ท่าพิเศษก็ไม่มี โปรไฟล์มีอยู่สองร้อยกว่า ก็มีอันที่แบบ ดึกดำบรรพ์อยู่นะ ที่ผมใช้อยู่เนี่ย ก็เก่าแก่อยู่แหละ แบนเนอร์มีอยู่สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ แล้วก็ตาเนี่ยมีอยู่สิบหก พาหนะ อุ้ย มีแม็กเลนด้วยเหรอวะ เพิ่งรู้ว่าเนี่ย นี่ เอาเรื่อง มอไซค์มีสิบสองนะครับ รถครึ่งบกครึ่งน้ำมีอยู่ มีอยู่หนึ่ง แล้วก็จี๊ปมีสามกระบะมีสี่ แล้วก็ไอเนี่ยบิ๊กฟุตมีอยู่เก้านะครับ ตุกตุกมีอีกสี่นะครับ ก็ประมาณนี้ อื่นๆก็ไม่ค่อยมีอะไร บัตรเปลี่ยนชื่อมีอยู่สามนะครับ ใครเอาไปก็พร้อมเปลี่ยนชื่อพร้อมทุกอย่าง นะเดี๋ยวเราไปดู skin ปืนกันเลยดีกว่านะครับ อ่า มากันที่ เอ็ม โฟร์ เอ็ม วัน มีอยู่เก้า skin ด้วยกัน ประมาณนี้แหละที่ผมใช้อยู่ก็ ไอตัวเมื่อกี้เนาะ เอ เค เวลห้านะครับ อุ้ย อะไรเนี่ย ทุกคนไม่เห็นอะไรทั้งนั้นนะครับเมื่อกี้ ใครทักมาผมไม่รู้เรื่อง สกาไม่ค่อยมีอะไรนะครับ กอซ่าก็ไม่มีอะไรเหมือนกัน ฟาร์มาสมีอยู่ตัวหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับ damage สอง magazine หนึ่ง เอ็ก เอ็ม แปด damage สองระยะหนึ่งนะครับ เอ เอ็น เก้าสี่ ก็ มีเป็นตัว Evo นะ แต่ว่าไม่ค่อยโหดมาก ที่เหลือก็ตามนี้เลยครับ อืม ปืนไรเฟิลก็มีตัววูดนะ ที่ ตัวดีอ่ะ ดีอยู่ บวกอัตราการยิงนะทุกคน แล้วก็ เอ็ม หกสิบ ไม่ค่อยมีอะไรครับ ตรงนี้ ปืนกลมือ ยู เอ็ม พี เวลสามนะครับ แล้วก็ เอ็ม พี ไฟว์ ลาวา ก็ได้อยู่ วี เอส ชมพู แล้วก็ เอ็ม พี สี่สิบ เวลสามนะครับ พี เก้าสิบ ก็ได้อยู่แล้ว ทอมสันก็มีประมาณนี้ครับ เวกเตอร์ก็ดีนะเมื่อกี้เนี่ย บวกอัตราการยิง ซองยาวเวลสองครับ ก็ใครที่เอาไปต่อเนี่ย สามารถเอาไปปั้นต่อได้นะ แต่น่าเสียดายไม่มีโทก้อนกับ เอ็ม ห้าเก้าศูนย์ เพราะเดี๋ยวนี้คนเขาแบบกำลังฮิตโทก้อนกับซองใหม่นะทุกคน ถ้ามีก็น่าจะ ดึงดูดความน่าสนใจลูกค้าได้เยอะเหมือนกันแหละ กระทะมีด ไม้เบสบอล คาตานะก็มีประมาณนี้นะครับ ส่วนทางด้านหมัดเนี่ยก็จะมีหนึ่งนะเป็นหมัดบูย่าเดย์นะครับผม ระเบิดมีสามสิบไอวอลมียี่สิบเอ็ดเนาะ ก็ประมาณนี้เลย ก็ประมาณนี้ครับสำหรับรหัสนี้นะทุกคนใคร เสนอราคาอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับเผื่อผมเนี่ย สนใจก็จะตอบกลับไปนะสุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝากห้องซ้อมของผมไว้ให้กับทุกคนนะก็คือเป็นห้องซ้อม Free Fire นะทุกคนก็นี่เลยนะครับเป็นห้องซ้อมโดดร่มสองเกมนะทุกคนค่าสมัครทีมละสิบห้าบาทเท่านั้นนะครับเงินรางวัลก็ ที่หนึ่งเนี่ยเจ็ดสิบบาทที่สอง สามสิบบาทที่สาม ยี่สิบบาทนะครับทุกคนใครสนใจก็สามารถทักผมมาได้เลยนะครับช่องทางการติดต่อก็ทิ้งไว้ให้กับใต้คลิปนี้แล้วนะครับทุกคนก็ตามนี้เลยครับมีตารางคะแนนให้นะครับมีป้ายแชมป์ปิด skin ปืนปิดชุดรับทั้งธนาคารและก็ wallet นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับทุกคนขอบคุณที่ดูจนจบนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า